ครับผมมงคลเพชรสอมงคลการช่างครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่
สอมงคลการช่างครับ
อยู่ที่ไหนค่ายนี้
ปทุมครับ
อยู่ที่ปทุม มีใครเป็นคู่พ่อซ้อมเราบ้างตอนนี้
มีเพชรปาชีแล้วพี่ๆครับ
พวกพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับ อายุสิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เสียซ้ายครับ
อ่า วันนี้เราต้องมาเจอกับ มูซังคิม ไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยยังได้ดูยัง
ได้ดูอยู่บ้าง
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
มวยขวางหน้าฟันศอกครับ
แล้ววันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ไปตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์เรา มีอะไรเด็กแก้ไขวุฒิบนเวทีเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ล่าสุดเราต่อยไหนมา
ต่อยที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ จำได้ปะเป็นไงชนะหรือแพ้
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรอ
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกวันนี้ต่อยร้อยสิบแปดเลยเนาะโตขึ้นด้วยปะ
ครับ ครับ
อืมร้อยสิบแปดเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เกินปอนด์จุดเจ็ดครับ
นี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว ร่างกายเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
พร้อมครับ
เอาชนะด้วย
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
เพราะว่าสี่สี่โลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สี่สิบห้าสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวขอนแก่นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะเปิดหัวคู่แรกช่องทูเลย ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมมูซังคิมสองเสือครับ
หรือมีชื่อเดิมว่า
ก้าวไกลสองเสือครับ
ก้าวไกลวันนี้เจอกับใครวันนี้
มงคลเพชรครับ
เคยชกไหม
ไม่เคยครับ
ไม่ความสูงความยาวน่าจะไล่เลี่ยงกันหน่อยนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบครับ
ชกมารวมๆ
ประมาณห้าห้าสิบหกสิบครั้งครับ
ห้าสิบหกสิบน่าจะมีนะน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ครับ ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
เราเป็นมวยประเภทยังไง
มวยเข่าครับแข้งซ้ายครับ
เข่านะก็เข่าก็เข่าเข่าชนเข่า
ครับ
อ่ะสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงานเราชนะกี่ไฟต์
ก็ชกที่สามยกที่นี่ครับก็ชนะมาสามไฟต์
ก็ห้ายกอ่ะ
ห้ายกเพิ่งไฟต์นี้ไฟต์แรกครับ
เพิ่งกลับมานะร่างกายไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
ซ้อมอยู่สองเสือกี่วัน
ครับ ซ้อมมาสองอาทิตย์กว่า
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ในคู่แรกวันนี้
ฝากพี่น้องแฟนมวยฉะเชิงเทราวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ มาแจ้งเกิดแน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย